รถบรรทุกขนทรายวิ่งเข้าออกตลอดวันในพื้นที่วัดหงทองที่อยู่ไม่ห่างจากแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตเทศบาลนครปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีที่นี่คึกคักทั้งรถขนทรายประชาชนในพื้นที่และพนักงานเทศบาลที่มาร่วมกันกรอกถุงทรายและการขนถุงทรายไปทำคันกั้นน้ำชาวปากเกร็ดรู้ดีว่าอำเภอนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่จะถูกน้ำท่วมทำให้ทุกคนเตรียมพร้อมรับมือกันอย่างต่อเนื่องไม่น้อยกว่าสามเดือนแล้ว นิรันดร์เปิดชั้นหัวหน้าฝ่ายป้องกันเทศบาลนครปากเกร็ดเปิดเผยว่าเทศบาลนครปากเกร็ดได้ระดมความร่วมมือชุมชนตลอดแนวคันกั้นน้ำจนสามารถทำคันดินและทรายเป็นระยะทางยาว เก้า กิโลเมตรแล้ว
อ๋อโดยการนำของท่านนายกวิชัยบรรดาศักดิ์นะครับท่านนายกเทศมนตรีนครปากเกร็ดนะฮะท่านให้วางแนวทางไว้นะครับ เราจะมีแนวป้องกันของเรานะครับอ่าพื้นที่ที่เราโดนน้ำท่วมทั้งหมดนะในระยะทางที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ประมาณเก้ากิโลนะฮะเก้ากิโลคราวนี้นะฮะในเก้ากิโลนี้นะฮะเราจะมีการบล็อกนะฮะบล็อกโดยใช้การใช้กระสอบทราย นะตั้งแต่เส้นติวานนท์นะฮะ ยันชลประทานนะครับอันนี้จะเป็นเขตติดต่อของในเขตเทศบาลนครปากเกร็ดแต่เรื่องเรื่องการช่วยเหลือนะฮะช่วยเหลือต่างๆนะครับ ก็จะมีการแจกถุงยังชีพแล้วก็เอ่อเบี้ยผู้ประสบภัยนะฮะที่ช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนนะครับนะของทางเทศบาลนครปากเกร็ดครับผมอุปกรณ์ของเรามีพร้อมมากทั้งเครื่องมือหนักนะครับรถยนต์นะฮะรถดำนะครับ อ่าอุปกรณ์รถแมคโครล้อยางนะครับเราพร้อมหมดทุกอย่างครับตอนนี้พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ของเราก็พร้อม และหลายๆอย่างก็คือมีชาวบ้านนะฮะที่ว่าให้ความร่วมมือนะครับให้ความร่วมมือจากการประชาสัมพันธ์ของเรา ขอความช่วยเหลือเขานะฮะในการประกอบกระสอบทรายรวมกันก็จะเห็นนะจะมีชาวบ้านมาช่วยกันค่อนข้างเยอะ ผู้มีจิตศรัทธาหลายๆอย่างทั้งอาหารเครื่องดื่มนะฮะมีมาช่วยเหลือเราทุกๆอย่างครับ
ความร่วมมือร่วมใจและความเสียสละของคนในชุมชนคือหัวใจสำคัญที่ทำให้พื้นที่เสี่ยงอย่างปากเกร็ดยังสามารถต้านทานปริมาณน้ำไม่ให้ไหลทะลักเข้ามาได้คือความเห็นจากพระครูประหลัดกิติวรวัฒนะเจ้าอาวาสวัดหงทองตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีที่มองว่าความสามัคคีเป็นสิ่งจำเป็นมากที่สุดในสถานการณ์เช่นนี้
เริ่มแรกกันเลยเริ่มแรกเลยชาวบ้านเริ่มกันมาช่วยเหลือกันแล้วก็เทศบาลก็ช่วยเหลือสนับสนุนในอุปกรณ์ นะในทรายบ้างอะไรบ้าง แล้วก็บางทีก็ให้พนักงานมาดูแล ได้เทศบาลได้ชาวบ้าน เทนมาเขาก็ดูแลของส่วนของเขาในรูปบริษัท ส่วนของพังก็ดูแล รูปบ้านในรูปของชุมชนอย่างเงี้ย ก็คือสองจุดนี้หักก็คือข้างนอก เศรษฐกิจเศรษฐกิจข้างนอกหมดเลยบ้านข้างหลังออกหมดเลย ถ้ามันพังไปจุดหนึ่งเนี่ยมันก็เดือดร้อนทั่วกันหมดนะชาวบ้าน แถบนอกเนี่ยเขายอมเดือดร้อนเขายอมให้ที่ทำถนนสูง นะให้ทำถนนสูงก่อนถนนจะเตี้ยเตี้ยเท่านี้ แล้วก็เสริมขึ้นมา แล้วก็ขยายออกเมื่อก่อนถนนแค่เมตรเดียว อ่าก็เทศบาลเขามีโครงการชาวบ้านแถบนอกเขายอมเสียสละ ให้ที่แล้วเขาก็ยอมเขาบอกว่ายังดีเขาท่วมของเขาเขายังมีที่เดินเข้าเดินออกได้ถ้าท่วมหมดเลยเนี่ยมันลำบากหมด
บำรุงเตมียชาติ ประธานชุมชนปากเกร็ดอธิบายว่าปริมาณน้ำที่เคยมากที่สุดในพื้นที่ปากเกร็ดเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แต่นั่นก็สูงเพียง สองเมตรห้าสิบเซนติเมตรเท่านั้น ขณะที่ปีนี้ปริมาณน้ำอยู่ที่ สามเมตรยี่สิบแปดเซนติเมตรแล้ว ทำให้ต้องรวมพลังทุกคนทุกฝ่ายมาร่วมมือกันทำกำแพงกั้นให้แข็งแรงที่สุดและเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เราจะดูแลบ้านที่จมน้ำไปแล้วเป็นอย่างดี แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากชุมชน ชุมชนไหนที่น้ำไม่ท่วมนะครับ เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์กันว่าขอความร่วมมืออาสาสมัคร แล้วก็ชุมชนที่ไม่โดนน้ำท่วมเนี่ย ให้มาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ พบอุปสรรคก็คือหนึ่งนะครับทรายมาไม่ทันนะครับ ซึ่งระยะทางที่ทรายมาเนี่ยก็เดินทางไกลจากเมืองกาญนะครับ กว่าจะมาถึงเรานะครับ อุปสรรคก็คือการขาดทราย อุปสรรคที่สองก็คือว่า ชุมชนซึ่งยังบางแห่งยังไม่ทราบว่าเรามีการกรอกทรายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยอาสาสมัครเราก็เลยน้อยลงนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากชุมชนนะครับ ต้องขอบคุณชุมชนจริงๆที่ให้ความร่วมมือกัน
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่แหละค่ะนี่
เจ้าหน้าที่ที่นี่เราเรามีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ เอาทุกอย่างเลยกอกทรายพับถุงกั้น กั้นน้ำ ทำทุกอย่างเลยเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่แหละ น้ำขึ้นเยอะอ่ะก็เลยแบบคิดว่า ต้องช่วยกันนะไม่ช่วยก็คงไม่รอด ค่ะ
โอ้ยทุกคนมาให้ความร่วมมือดีมาก ทุกคนมองว่าถ้าไม่มาเนี่ยบ้านตัวเองก็จะต้องท่วม เพราะฉะนั้นต้องมาช่วยจุดใหญ่ไว้ก่อน เพื่อเอาให้กู้ให้อยู่ค่ะก็คือทำทุกหน้าที่พอไปช่วยมัดถุงไปเหลือแล้วก็มาพับบริการน้ำอะไรเราทำทุกอย่างเรายกทุกอย่างที่เราทำได้ ใช่ค่ะทั้งทุกคนเลยที่มานี่มาด้วยแบบเต็มใจยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมที่จะพร้อมที่จะช่วยเทศบาล
ปิดเทอมด้วยค่ะ โรงเรียนมหาลัยเลื่อนเปิดเทอมด้วยค่ะ ก็เลยว่างก็เลยชวนเพื่อนมา แบบบ้านที่บ้านน้ำก็ยังไม่ท่วมด้วยค่ะแล้วคนอื่นก็เห็นในข่าวเดือดร้อนกว่าเราเยอะมากเลย
ก็เลยอยากจะมาช่วยใช่ไหม
จิตอาสาและน้ำใจของชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำนอกคันดิน ซึ่งต้องอยู่ในสภาพน้ำท่วมขัง รวมทั้งการสนับสนุนจากภาคเอกชน บวกกับความพร้อมของหน่วยงาน ที่ระดมเครื่องมือหนักทุกอย่างที่มี มาร่วมปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ มีส่วนทำให้พื้นที่อำเภอปากเกร็ด ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยังสามารถรับมือกับมวลน้ำมหาศาลได้